ฝรั่งวัยหลงลืม คือเมื่อวานนี้เราไปรับแกกลับบ้านนะทุกคน คือที่บ้านเนี่ย กว่าจะขึ้นบันไดมาได้มันสูงใช่ไหมคะทุกคน มันก็ กว่าจะขึ้นมาได้ก็เป็นครึ่งๆชั่วโมงก็ค่อยๆไต่ขึ้นมา คราวนี้มาถึงบ้านแล้วแกก็จำบ้านไม่ได้ แกบอกว่าที่นี่ที่ไหนหรอ ฉันไม่เคยรู้จัก คือ สักพักหนึ่ง แกถึงจะจำได้ว่าที่นี่คือบ้านแก แต่ตอนแรกมาถึงเนี่ยจำไม่ได้ เราก็ บอกเออ ก็บ้านไง บ้านเราไง เขาถามว่าเธอพาฉันมาอยู่ที่ไหนหรอ ก็บอกก็พามาอยู่ด้วยกันที่บ้านไง แล้วเธอจะไปไหนอีกไหม ไม่ได้ไปแล้ว เพราะอยู่ด้วยกันที่บ้านนี่แหละ ฉันจะอยู่ด้วยกันกับเธอเนี่ยตลอด ก็โอเค คือแกก็นั่งซึมนั่งเหม่อ คือก็พูดอะไรเรื่อยเปื่อยไปตามภาษาคนป่วยอะทุกคน คราวนี้แกจะลุกขึ้นนั่ง เราก็จะไปช่วยใช่ไหม แล้วตอนนี้แกบอกว่าไม่ต้อง ฉันลุกได้ แกก็มีไม้เท้าอันหนึ่ง ฉันลุกได้ คราวนี้แกล้มอะทุกคน ดิฉันก็ ล้มลุกไม่ได้ กว่าจะเอาลุกขึ้นมาได้ มันก็โอ้ยลำบากลำบนมาก แล้วคือว่าที่ลุกขึ้นมาเนี่ย แกจะเข้าห้องนอน เราก็จะไปเตรียมห้องนอนให้แกนั่นแหละ พอเราหันหลังให้ แค่เสี้ยววินาที แกล้มลงไปเลย คืออยู่ๆแกไม่มีแรง คือแกปวดแขน ข้างหนึ่งมากเลย ปวดแขนข้างขวามาก เราก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร วันนี้ เราจะพาแกไปหาหมอ ไปหาหมอว่าไม่รู้แกเป็นอะไร แกปวดแขนมาก ยกแขนไม่ขึ้น แล้วตรง ข้อศอกอะบวม บวมจนเห็นได้ชัดเลย ตอนนี้เราก็เลย คิดว่าวันนี้ก็คงจะต้องพาแกไต่บันไดลงไปหาหมออีก มันก็คงจะทุลักทุเล แต่ก็ เราก็พยายามทำอย่างดีที่สุดนะทุกคน เพราะเราก็ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น แล้วจะเป็นยังไง เพราะว่า ถ้าเปรียบเทียบกับวันนี้ กับวันที่เขาไปอยู่โรงพยาบาลวันแรก มันคนละคนกันเลย เพราะว่า ตอนนี้คือแกไม่ไหวจริงๆ อาการแกแย่จริงๆ เราก็ ถือว่าเราทำดีที่สุดแล้ว ได้พาแกกลับบ้านแล้วค่ะทุกคน